แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot ผ่านอุปสรรคยังไงดีสำหรับอุปสรรคที่เจอนะคะ เรียกว่าพังมาเลยทีเดียว เพราะงั้นขอให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาและปรับสมดุลในใจ ใช้ความรักความรู้สึกเปิดใจ กล้าที่จะรับรู้สถานการณ์ต่างๆ และรอคอยการเปลี่ยนแปลงนี้ไปค่ะ ด้วยความสงบ ด้วยความเข้าใจ ฟังเสียงหัวใจของคุณที่คุณต้องการและปรารถนาอย่างแท้จริงว่าคุณอยากจะทำอะไร วันเวลาเก่าๆจะไม่หวนคืนมา เพราะงั้นใช้เวลาให้คุ้มค่ากับปัจจุบันให้เต็มที่ อย่าให้คุณต้องเสียดายเวลา แล้วมาพูดทีหลังว่ารู้อย่างนี้น่าจะทำแบบนั้นตั้งนานแล้ว เพราะงั้นอุปสรรคครั้งนี้ปล่อยให้มันเกิดและยอมรับการเปลี่ยนแปลง ใช้ความรู้สึกรัก ความรู้สึกใคร่ครวญสิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณ แล้วคุณจะได้คำตอบทุกอย่างนะคะหากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ